ปลาอะไรไม่รู้อะ ในที่สุดมันก็กิน ปลาอะไรไม่รู้เพื่อนๆโอ้โห โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆทีนี้ต้อนรับ Saen Fishing ครับก็วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาตกปลานะฮะเหมือนเดิม ก็วันนี้ก็ มาเล่น แนวอาจิ นะครับใช้ดอนอาจินะเพื่อนๆสีชมพูนะฮะ ตอนนี้มาอยู่ตีนเขาตะเกียบเพื่อนหมายก็ไม่สวยนะ แต่ไม่รู้มีตัวหรือเปล่าเพื่อนๆ ก็ต้องมาลุ้นกันนะเพื่อนๆว่าจะมีตัวหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ผมจะได้ตัวหรือเปล่านะฮะเรียกว่าจะกลับบ้านมือเปล่าเพื่อน ก็ โอเคครับ วันนี้ก็ใช้สาย PE 0.6 นะเพื่อนๆ เพิ่งได้มาวันนี้สดๆร้อนๆนะฮะ โอเค ลองดูนะฮะเผื่อมีตัว ลม ก็ธรรมดานะช่วง บ่ายสองบ่ายสามในลมแรงแล้ว ถ้าไม่ให้มีลมก็ต้องมาช่วงเช้าฮะ8 โมง 9 โมงเช้าลมมันจะไม่มีนะ ปลาไม่กินนะเพื่อนๆลองย้ายฝั่งเนาะ แค่บอกเลยว่าผมก็ มือใหม่เนาะเพิ่งหัดตกหัดตีเนาะ ก็ต้องทำใจ <laughs> ฝึกไปเรื่อยๆทุกคนสักวันมันก็จะเก่ง สักตัวได้ไหมเพื่อน ให้มันเห็นหน้าเห็นตา จะชื่นใจ มันจะตก แบบเงียบๆก็ไม่ไหวนะฮะสามาคนเดียวมาตั้งไกล บอกเลยระยะทางจากบ้านผมมาตรงนี้ เกือบ10 โลเพื่อน เข้าใจไหมไกลมากเลยนะ10 กิโลเนี่ย หวังว่าจะมีตัวจับนะ ไม่นี่นะช่วงหมึกเข้าดีๆก็ตกหมึกกันเยอะมากเลยนะ ก็อาจจะมีคลิปตกหมึกด้วยนะเพื่อนๆช่วงเดือน6เดือน7ผมว่าหมึกน่าจะเข้าอยู่ หมึกขอมเนาะ วันนี้ผมไม่ได้เอาโยมาไง ไม่ได้เอาเหยื่อกุ้งมาฮะ โยกุ้งอ่ะไม่ตกหมึกนะผมไม่ได้เอามาไม่มี ผมสั่งไว้แล้วนะเพื่อนๆสั่งจาก Shopee ไว้ ก็กว่าจะมาถึงก็ใช้เวลา ประมาณ15วันมั้งพอดีผมสั่งจากร้านจากประเทศจีนนะเพราะของก็ถูกไงเพื่อนๆ เพราะว่าของแบรนด์ดังๆไม่ไหวไม่มีตังค์ซื้อเพื่อน ของจีนราคาถูก ราคาแค่ตัวละแค่10-20เองนะเพื่อน ผมก็ซื้อมาแบบหลายตัว ลองดู พวกเหยื่อพร้อมเหยื่อปักอะไรเนี่ยผมสั่งมาเยอะมากเลย อยากจะลองดูบ้างนะเพื่อน มันไม่จับเลยล่ะ น้ำกำลังขึ้นนะเพื่อนๆปลาน่ากินมากเลยนะ สักตัวเถอะเพื่อน เงียบเลย จับเลยล่ะเพื่อน ดูบรรยากาศเพื่อน บอกแล้วหมายนี้บอกเลยว่าสวยจริงๆนะ <coughs> ได้ทั้งเหยื่อสดทั้งเหยื่อปลอม ช่วงปลา ช่วงปลาหมึกเข้าเนาะก็ตกหมึกได้ทั้งแถบเลยเพื่อนทั้งปีอะฮะ แต่ผมไม่เคยลองไงแต่ว่าเพื่อนๆที่ว่าเคยรู้จักกันนะเขามาตกประจำ ตกหมึกตกอะไรเนาะมีหลากหลายนะตรงเนี้ยเพื่อน ตกได้อยู่เพื่อน บางคนก็เช้า บางคนก็เอาเหยื่อกุ้งเป็นมาย้อนข้างๆหินนะไอ้เก่าใหญ่พวกกระโพงก็มีนะ แต่แบบ แนวนั้นนะผมไม่ถนัดนะครับ ผมเนี่ยจริงๆแล้วชอบหน้าดินมากกว่า ปลาไม่กินฮะ ลองย้ายที่มั้ง ลองย้ายที่ ย้ายใหม่นะขยับไปเข้าไปข้างในหน่อยนึง มันต้องกินมั้งดิเฮ้ยอะไรวะ มาตั้งแต่เที่ยง นี่จะ3 โมงเย็นแล้วนะเพื่อนปลายังไม่จับเลยเหรอ เกินไป ลงแรงเกิน เหมือนเดิมนะ ค่อยผ่านมา ค่อยผ่านมาถ้ามันไม่กินก็ต้องเจอ บอกเลยว่าใหม่สวยมากใหม่เนี่ยบอกว่าปลาหลากหลายมากใหม่เนี่ย มาไม่ตรงจังหวะ ที่นี้ไอ้เก่าเยอะบอกเยอะจริงๆนะ ถ้าคนตกเป็นอะ โอ้ไอ้ลมก็แรง ฝนจะมาเพื่อน ปลาก็ไม่กินตายเถอะ เดี๋ยววันหลังผมมาอีก ผมเอากุ้งสดมาดีกว่าเพื่อน บอกเลยผม สำหรับผมนะเหมาะ สำหรับผมนะเหมาะที่ตกหน้าดินมากกว่า <laughs> ชอบหน้าดินมากกว่าเพื่อน โอ้ยลมแรงจริงๆเลย ปลาก็ไม่กินเหยื่อปลาก็ไม่กินเบ็ดโอ้ให้ตายเถอะ เฮ้ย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 โดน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  ปลาอะไรวะเฮ้ยโดนเลยครับเอ้าหลุดเหี้ยหลุดเฉย โอ้หลุดอะเพื่อน อะไรวะ โอ้ หลุดอะเพื่อน ปลาอะไรวะ เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว เอา ไม่เป็นไร ถือว่ามีตัวครับเพื่อน ลมเริ่มเบาแล้วเพื่อน กลับมา ต่อยสักหน่อยนะ เมื่อกี้เนี่ยปลามันจับนะแต่มันไม่ติด วันนี้วันอะไรไม่รู้ทุกคน ปลามันกินนะแต่ไม่โดนเบ็ด เสียดายมากเลยอะ ได้เถอะ โอ้เอามาเอาปลามาเลยเร็ว ขอสักตัวเถอะ ปลาตรงเนี้ย ไอ้เก่าก็ได้เพื่อนเฮ้ยนึกว่าปลากิน เฮ้ย เหมือนปลาจับอะ อะไรวะ มันมีปลาจับอะเพื่อนดูดิ เดี๋ยวนะ นี่ฮะ ลองเกี่ยวไหมเพื่อน โอเคประมาณนี้ ลองดู ปลาอะไรไม่รู้อะ ในที่สุด มันก็กิน ปลาอะไรไม่รู้เพื่อนโอ้โห <laughs> ไม่ใช่ไอ้เก่านะ โอ้โห <laughs> วันนี้ก็ เปิดซิงนะเพื่อนปลา ทีแรกมากินไปตัวนึงนะฮะแล้วก็มันก็หลุด ปลาเสียวเข่านะผมไม่รู้ปลาอะไรนะ แล้วตกไปสักพักนึงนะผมไม่ได้ถ่ายคลิปไงมันก็ลากไปอีกแต่มาสึกหลุดอีก สองที นี่ทีที่สามไง ตัวที่สามเพื่อนได้ตัวเฉยเห็นไหมติดกันนิดเดียวเองเนี่ย โอ้โหติดได้แบบ น่าเกลียดมากเลย <laughs> โอเคตัวนี้ผมปล่อยเพื่อนเนาะ ถือว่าได้ตัวแล้วเพื่อน เดี๋ยวนะ ในที่สุดผมก็ได้ปลาแล้วคลิปนี้เพื่อน โอ้ สุดยอดไปเลยครับ ปลาไม่กินข้างหน้าเองเพื่อนไม่ได้กินไกลเนาะอยู่ข้างหินนะ ตอนนี้ปลา ซิกุลไม่โอ้ยปลากิน เฮ้ยใช่ปะวะ เอา ติดเฉย วันนี้ปลาซิกุลไม่เข้าเพื่อน เอาแล้วได้งานแล้ว ไปตรงนั้นแหละไอ้เก่าไซโลมีไหม <laughs> ขอสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ตายเถอะ ถึงไซโลก็เอาขึ้นไม่ได้เลยเพื่อนใส่เอ็นเล็ก เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ที่ไซโลอ่ะ2 ขีด3 ขีดผมดีใจแล้ว คนเดียวปลากินไอ้บ้าเอ้ย น่าจะเป็นปลาเพื่อนกัดไม่โดน ใช่ปลาแน่นอนทุกวันนี้ นี่ฮะ มันกัดไม่โดนเบ็ด ฝากไปก่อนเถอะไอ้เพื่อน ไม่รู้ปลาอะไร ที่จริงควรจะเอา ตาเบ็ดเบอร์ก้างยาวเนาะก้างยาวน่าจะดีกว่า ก้างสั้นมั้ง ความคิดส่วนตัวนะเพื่อนก้างยาวมันจะดีกว่า มา เวลาพอมาอยู่10 กว่านาที ขึ้นมาสักตัวดิ โอ้ย โอ้ ติดหรอ โอ้ my god เหยื่อหายไหม เหยื่อไม่เหลือ โอเคครับวันนี้ก็ผมก็ลาตัวไปก่อนนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะครับก็เอาเจอที่คลิปหน้าทุกคน ก็พอดีวันนี้ก็พยายามเนาะในใส่เอ็นมาใหม่ก็มาลองตก UL คัน UL แล้วก็ตกหนอนอาจิเนาะ ก็ได้ไปตัวเดียวเองแต่เมื่อกี้ไป3 ทีนะเพื่อนๆแต่ไม่ได้ถ่าย ก็ถ่าย ตอนถ่ายคลิปแบบมันกินแค่2 ทีนะแต่ว่าก่อนที่ว่าผมไม่ได้ถ่ายฮะมันกินเพิ่มอีกตัวนึงแต่ถ่ายไม่ทันนะเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ถือว่าสนุกนะเพื่อนๆ ก็หมายก็สวย ถ้ามีคันตีหน้าดินก็ น่าจะมาลองตรงนี้ผมว่าปลามีแน่นอนเพื่อนๆตรงนี้นะ หมายสวยอยู่ แต่ต้องยอมเดินไกลหน่อยเพื่อนเพราะว่ามันไกลมากเลย ก็ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเพื่อนไปแล้วครับบ๊ายบาย